สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆมือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ Toyota Soluna หยดน้ำนะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเคลือบแก้วเรียบร้อย เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ยางใหม่ ใช้ได้ยาวแน่นอนนะครับ คันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานเน้นประหยัดทนทานดูแลง่ายใช้กันได้สบายใจ คันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟังไม่ผิด ราคาสภาพเรียกว่าหายากแน่นอนกับสภาพและราคาที่เปิดมาแบบนี้นะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า Airbag นะครับ ตัวนี้ Airbag ABS นะครับ เป็นตัวท็อปปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้มอีกแล้วครับ กับราคาและสภาพ หนึ่งในร้อยครับ จัดไปเลยครับ กับรถสภาพงามๆนะครับ ทนทานดูแลง่าย อะไหล่หาได้สบาย ของแต่งของเพิ่มก็มีนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมได้เลยครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Soluna หรือหยดน้ำขับนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ จองได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ อย่าคิดนานนะครับ ราคาสภาพแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับ เก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ ดูภายในนะครับ รถ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ จนปัจจุบันใช้งานแล้ว สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ เน้นใช้งานเติมน้ำมันเครื่องพันห้า กินน้ำมันไม่แรง เติมไม่แพงครับ ไปได้ทั่วประเทศแน่นอน แล้วก็ไปได้หลายคนนะครับ ท่านใดกำลังหารถใช้งานอำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวนะครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้ตลอด ฝนตกแดดออกก็ไปได้ตลอดนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังเน้นคำว่าประหยัด เน้นใช้งาน เน้นทนทาน ดูแลได้สบายใจ และคันนี้เก็บงานมาทั้งระบบนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยงามสมใจแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่กำลังตามหารถแบบประหยัดทนทาน ดูแลง่ายใช้สบาย Toyota Soluna หยดน้ำนี่นะครับ ต้นแบบของ Vios นั่นแหละครับ เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Vios นะครับ พัฒนาเป็นปี สองพัน ขึ้นไปแล้วนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอน โทรได้ไลน์ได้ จองได้เลยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน จองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่แอดมินนะครับ คันนี้มี Airbag ABS นะครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เอกสารครบถูกต้องภาษีไม่ขาดนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ ขับได้สบายใจ ขับได้ทั่วไทย ขับไปเลยครับ เดินทางใกล้ไกลซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ ซื้อให้น้องๆ ขับไปมหาลัยก็เดินทางปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ สีสวยนะครับ ขัดเคลือบ เคลือบแก้วไว้ให้เรียบร้อย ตัวจริงเงางาม และก็ทนแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ประสบการณ์แอดมินใช้ สาม ปีตอนซื้อนู่น สองแสนสี่หมื่น นะครับ ตอนผมซื้อนู่นน่ะ มือสองเมื่อ สิบ ปี สิบห้า ปีที่แล้วครับ ตอนนี้ขายกัน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สุดคุ้มแน่นอน เห็นแล้วใครสนใจรีบโทรเลยนะครับ ช้าอดแน่นอน รถอยู่ที่คลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ คลองสามวามีนบุรีกรุงเทพ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอน Soluna หยดน้ำนะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ